สวัสดีสวัสดีทุกคนวันนี้ก็พบกับช่องดรีมด้าสาวน้อย ล้องชานวันนี้ทุกคนต้องดีก็พอแล้วเนาะไปสิไปตามล่าหาคนถูกเลขสี่ร้อยล้านอันในเดือนแดงก็พอ
ในสองที่ผ่านมา
เวลาได้สองทิศผ่านมาเนาะสิไปตามหาเพื่อนว่าเพื่อนอันอยู่บ้านอันบ้านนักวงแต่บ่ฮู้ว่าเพื่อนเพื่อนสิอยู่แถวใดแล้วสิไปเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้น้องดิมอันอยู่เวียงจันทน์ สิอันสิกลับกันเลยว่าเออไป ตามล่าหน่อยนึงนะทุกคนเนาะเออมา
ลา
ซอกนะทุกคนว่าสิเจอเพิ่นหรือบ่เพราะว่าน้องดีมก็พอแล้วก็บ่ได้นัดเพิ่นเนาะ
นะ บ่มีเบอร์มี บ่มีเบอร์บ่มีเฟซเพิ่นเลย
ฮะ
ว่าเราบ่มีเบอร์บ่มีเฟซเพิ่นเลย
แม่นบ่มีเบอร์บ่มีเฟซเพิ่นเลยเนาะก็สิไปตามหาเบิ่งว่าเพิ่นสิอยู่เรือนหรือว่าบ่อยู่ เออ บ้านคนเจดีย์บ้านเรา บ้านเจดีย์ก็พอเราแม่นบ่
นี่นะ
นี่ตามทางมันก็ขายของกินนี่อย่างประมาณนี้แหละ ที่ถนน
เนี่ยนี่เป็นบึงธาตุหลวง
เออบุญธาตุหลวง
จะเป็น ผมเนี่ย
เออ
นี่แหละ
อันนี้แท้ๆตอนนั้นเป็นบึงแล้วเขาเพิ่นมาถมเลยเนาะ
อ่าเป็นผมดินตัวนี้เป็นดินใหม่
อ๋อเข้าใจละเข้าใจละ อ่าอยู่นครหลวงเวียงจันทน์นี่สิมีอันแบบ มีฝั่งมีทางฝั่งไทยเพราะว่าแต่แถวนี้ยังเบิ่งบ่เห็นนะทุกคนต้องไปแถวแคมป์ของแล้วเนาะ
นั่นแหละแต่เขาแต่ของ
ต้องไปแถวแคมป์ของแล้วค่อยอันเห็น เพราะว่าอยู่อยู่คนละฟากกับแคมป์ของนี่นี่เป็นขัว
เป็นนี่เป็นบึงธาตุหลวง
โอ้ แม่น
งาม ของ
คน นี่อันนี้พอดีแบบอันว่าเลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่มันเนาะให้เป็นงามเป็นอ่างอ่างมาอยู่ ก็จะตกใจเมื่อกี้นะ นี่ทุ่งนา มีเข้าอีกเออเข้าเข้าเริ่มเป็นห่วงละ เอ้ทุกคนติดไฟแดง อ้าวเสาตกเพราะ นี่ถอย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  ฉี กระเป๋าอย่างที่เรานั่นแหละวันนี้นะ นี่ทุกคน นี่ทุกคนฮอดไฟแดงแล้ว
เข้ามา
อ๋อเรียกขวัญไปบ้านเกิดเนาะ
ทางทางบ้านเกิดแต่ว่าเขาบ่ฮอดบ้าน
ฮะ
เลี้ยวขวาไปทางบ้านเกินแต่ว่าบ่ฮอดบ้านเกิน
วะ เออเอาอันไปทางบ้านเกิดได้อันบ่บ่ได้ไปฮอดบ้านเกิดนะทุกคนเนาะ พ่อไก่บ่นี่นะ
อาหารกับพี่
จากนี้ไปพุ่นน่ะไปอันวอนบ้านน่ะ สามกิโล ว้าก็ไก่เติบเนาะ ว่าก็หูจังเลย นี่ทุกคนเพิ่นขายปลาแถวแคมทางเนาะ ปลางามงาม สวนสาธาร
มะม่วงสามสิบห้าลดได้สามสิบอันนี้เสียบยอดได้กินไวปลูกปีนี้ปีหน้าได้กิน โดย
นี่ทุกคน
เกิดว่า
ขวทางงอดเนี่ย ชื่อ ป้าเหือแพ งามเด้อทุกคนนี่ ว้าว ป้าขนาดอยู่เหือยังเขายังติดแอร์ <laughs> แล้วยังเห็นแอร์อยู่เมื่อกี้นะ โอ้ย อยากลงไปได้เนาะเหือแพเนาะ ค่ะ
ก็ข้างแล้วนี่
ก็ที่ไปป่า อ้าวเขาเคยลงไปว่าอันนี้มันเหือแพนะ
บ่เคยยังเทื่อแหละ
เนาะเห็นได้ผ่านผ่านเนาะ มีโอกาสอยากลงไหวอยู่ ทุกคนฮอดทางเข้าแล้ว ฮอดทางเข้าบ้านแล้วเนาะแต่ยังบ่ฮอดเหือนเหือนเพิ่นเทื่อ
สามสิบสี่กิโลเมตรก็ฮอดดอนนุ่มแล้วดิ
ฮะ
ว้าสามสิบสี่กิโลเมตรก็ฮอดแต่ดอนนุ่มซื่อ
อ๋อ
ๆเข้าไปบ้านดอนนุ่ม รับห้าหกสิบ
โอ้ดิโท ควรฮอดแล้ว
โอ้คือ
ฮะ
ไปไหนมาไหนเนี่ย
มาลิ้น
มาดิ ฮะ มาเวียงอะไรกันเลยมา ลุงคุมงาน ตายดีมาซื้อโทรศัพท์
น่ะ
เบื่อรถใหญ่มาน้ำมันไม่
มาอยู่ คุณคือเนาะคืออยู่ทางบาท
อ๋อผม
โอ้ยนี่เจอเห็นรถงามๆด้วยเงินผู้เฒ่าอ่อนใจมากเลย กระบะนี่นะ
ไปหาไหมเอาไหมเอาน้ำลุงไหม ขอบใจเด้อไปสิถูกเด้อไหมถูกเด้อ ถูกเด้อไหมถูกสบายดีเด้อ
สวัสดีโอ้บ้าเลยนี่เนาะ
สบายดีว่าก่อน
เออ
ว่าแม่สบายดี
ไอ้ไว้เนาะเจ้าเนาะ
ล่อเลยใหญ่มา เลขสี่ร้อยล้าน <laughs> เออ
จะบ่เห็นวะคลิปห้องเพลงหั่น
เออ เด้ทุกคนฮอดแล้วเด้องานเพิ่นเงินโชคหมานนั่นนะ
แม่นเอ้าเดี๋ยวว่าถึงถึงสี่ร้อยล้าน
เออ มันเป็น
อ้าวซื้อไปนั่นน่ะ
เออ
เราซื้อไป
ซื้องวดละ สองแสนสามแสน
ปลา
ซื้อเลขนะ
แต่บ่ฝัน
เพิ่นเป็นนั่นนะ
ฝันจะบ่อันซื้อ
อันฝันอันซื้ออันบ่ฝันหันละแม่นเฮาซื้อไปเบิดบักหลายๆอันบ่ฝัน
เออ บ่นะอันมือมันถึกสี่ร้อยนะ
มือมันถึกแท้ๆอันเบิดหกเจ็ดสิบไป
อืม
แต่ฝัน
เออ
เพิ่นชื่อแม่อ้นแม่อ้นบ้านนากุง
ฝันอีหยัง
ฝันว่าอย่าง
บ้านนากุง
ฝันอีหยังมือถึกเลขนะ
ฝันได้เงินมาหลายไปแล้วไปกลับงูอยู่ก้องเหล้าหันแล้วเก็บเอาเงิน
ปอ
โอ้
อ่าตื่นสมัครไปซื้อถึกสี่ร้อยล้าน
เฮาซื้อไปเนาะ
อืมเอาซื้อไปเนาะ
ไปซุ่มเลขงูหั่น
พอ
เอาซุ่มให้เพิ่นซุ่มให้ใช่ปะ
เป็น
บ่ซุ่มเฮาเว้าเอง
เอาเองเออจดในตัวเลขให้เพิ่นเนาะเออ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 
เอ้ย
เฮาเว้าเอง
ถึงนักกุมารน่ะติ
บ่ถึกน้ำมัน บักบักฟูมน่ะ
โอ้แถวบ้านนี้เนาะ
อืม
เด้หลานซื่อ
เฮาซื้อไปหน่อยแต่ละหวดซื้อบักอะไร
โอ้
บัดหวดนั้นซื้อหน่อย
ซื้อหน่อยพะถึก
ที่ไปพันหน่อยนะ
บัดเจ็ดสิบปลายอย่าง
เป็นสิบแปดพัน
ก็แต่ละงวดสองแสนแสนปลาย
โอ้ให้โชค
เออ
อันเขาจะมาเว้า
ให้มานะพ่อว่า
อันเขาจะว่าอย่าสู้แก้สู้เราฟังอันใดก็ได้เราซื้อเบิด
อืม
เออกูก็สิเศร้าแล้วล่ะกูบ่ซื้อดอกบัดนี้นะเขาให้กัน กูก็สิทุกน้ำเลขนี่แหละว่าสิ
อืม
แล้วกูอยากซื้อเถียงเขาก็
เงินละแสนสองแสนบรุษเนาะอืม
แนวอันบักบูสะบัด บักบูสะบัดให้บัดนี้ให้อีผาน หักไปแก้สู่เราฟังอันใดก็ได้นะ เก็บเห็ดมา ไปเก็บเห็ดมาซะบัดอัน เก็บมาแล้วซะมามาที่ให้แม่ เอามาเก็บเห็ดได้บ่ก็หลายละมาอีแม่เบิดแล้วเพิ่นบ่เอา
โอ้
อ
ขายไปืแก้
ม
ถือว่าเพิ่นฝันทุกคนเนาะ
ซื้อไป
เนาะฝันแล้วก็ไปซื้อ
ฝันว่าได้เงินหลายๆว่าซะ
ไปเงินจะบ่เต็มอันนี้อยู่หลังบ้านบ่มีหยังมีแต่เงิน
อืม
ป้า
และ
ไปซะบัดไปพ้องูไปก็อีไฟเด้ก็สิซื้อแบบนั้น
แล้วไปพ้องู
อืม
งูอยู่หั่นล่ะอยู่หลังบ้านหั่นล่ะงู
เด็กน้อยก็เป็นหลักหนึ่งแล้วนะ
งูก็เป็นอันนี้ซะบัดจับมาแล้วซะมาขายได้กูน่ะ
อืม
ขายอีก
แบบว่าตื่นเช้ามาแล้วไปพ้องูความหมายนั้นเนาะหรือว่า
บ่บ่พ่อบ่หยังตั้ง
อยู่ในความฝันหั่นวะ
ตั้งฝัน
ตื่นเช้ามาเราไปเก็บเห็ด
เออ
แล้วมา
เออ
สะบัดอีพานนั่นสะบัดฝันว่าไปเก็บเห็ดแล้วมาแต่อีแม่ว่าซั่นดอกอยู่นานะ
อืมอืมอืม อืม
เฮ็ดบักหลายๆแม่ลูกนี่บ่เอาจักหน่อยเอาแต่ให้อีแม่บัด
<laughs>
ก็บังเอิญกันนั่นแหละก็บ่ฮู้แหละ
เออโชคเนาะโชคมา
อืมอืม
อืมแม่นแม่น
โชคทุกคนเลย
อันเงินอยู่ลูกไก่บ่มีหยังอันเก็บไปใส่กับปื๊ดไปไหนก็มีแต่เงินเอามายัดใส่ถุงส่งเต็มถุงส่งถุงส่งก็เบ่งออกพี่ละ
อืม
อืมอืมอืม
อัน เอาแล้วพอละพะไปให้แม่เถอะ เต็มละ ว่า
เออ
งูหันเดือกโลกไก่หั่นนะโลกไก่ซะมันล้มล้มทับเบิด
มันไปกับอีฝ่าย
ปืดขึ้นซะมันมีแต่เงินบัดนี้
อื
อืม
ม
อันไหนลูก
โอ้
ไปซื้อ ถูกเลขสี่ร้อยล้านฝันเนาะ
เป็นฝัน ฝันฝันว่าได้เงินทุกคนได้เงินได้หลายอยู่กับลูกไก่เพิ่น
มาอ่านอัน มาอ่านตำราเลขบัดนี้นะ
แม่นแม่น
เออ
มาอ่านตำราเลขซะบัดเป็นอันงูคือเก่ากับ
อีคนลูก
โอ
กี่เคป
โอ้้
งู
เป็นงูพอดีเข็บไปซื้อเป็นงูพอดีเข็บมันเนาะ
อืมเท่านั้น
อืม
ซับเองเนาะหกตัวซับไปซับมาเอาเองเนาะ
กูซับตั้งเว้าเองเลยนะ
โอ้
ตั้งเว้าเลยได้เลย
จังว่าเอา จังหลัก
บ่เคยว่าสิกวดเลขจักเทื่อ
เออ โอ้
บัดนี้ บ่เคยเขาซื้อถามซื้อเขาแล้วก็แล้วไปเนาะว่าเขาจดให้ตอนละเทื่อ
อืม
บัดชุดนี้เรามากวดเบิ่งเฮ้อฟูมแม่แม่เราบ่เอาเด้อ
อืม
มันบ่แม่นเนี่ยเป็นเลขแมวตัวนี้นะ ยกเลิกให้แม่เขาจะ
โอ้
เฮ็ดให้แม่อันใหม่ว่าสิ
อื
แล้วเราบอกตัวเลขมันซะนะ
ม
อืม
ทายถูกสี่ร้อยล้านป้าเขาพอเป็นแต่เห็ดบ่เขาไฟ
อ่า
ถึกหลายน้อยถึกหลายได้แจ้งเดียวสองคนละ
ได้บ่
ก็
อืม
มันไม่แน่
เลขอัน
อืมกัน
ใหญ่ๆแล้วนี่นะปะ
มีแต่ไอ้ป่อนแต่ว่าเออไอ้ป่อนกับอันนั้นในบ้านละ
ในบ้านแล้วก็ ในบ้านเลย
อื
ในบ้านโพนในคำ
มอันถึกสี่ร้อยล้าน
เออ
ผู้เธอถึก
นี่นะปะ
เออถึกแล้วพูละสี่ร้อย
ตื้อไปก็มีล้านไป
โอ
กินข้าวกันเนาะ
้ กินก็ได้แล้ว มาแล้วเด้
หุงข้าวอะไร
ตักบาทที่ถามพระอยู่
เดี๋ยวนี้บนฮอดเที่ยงจะไปต่ออยู่
ไปใส่
ออกไปที่มันก็ถึงเมืองทางออกทางคนละ
เอารถอย่างมา
แล้วเฮ็ดจังซี่แล้วเฮ็ดจังได
ทางนกคุ้ม
จาก
ไปอัน
บอก
ฮะ
รถจากวะ
แล้วไปเฮ็ดจังได
เอามือนั่งกินขี่รถใหญ่
เอาอย่าง
เออมื้อนี้อันนั้นบอกมาน้ำมัน
รถใหญ่
<laughs> บ่เอามา
แพงโพดบ่มีเงินซื้อน้ำมัน
ถามได้แล้วไป
บ่มี
รถใหญ่อยู่นั่นน่ะวะ
สัมภาษณ์วะเอาไปสัมภาษณ์วะ
เออให้คลิปอันนี้แล้วประกอบไปลงช่องเพิ่น
เขาถ่ายคลิปเลยนะ
ช่อง YouTube
<laughs>
มากินก็ได้ล่ะ
เพิ่นบ่ฮู้จักอหย่างนั้น
เอาหุงข้าวอะไรเด้
เออก็
เพิ่นบ่ฮู้จักว่าเขาถ่ายคลิปเพิ่น
มีหูวะ
อืม ถ่ายคลิปไปลงช่อง YouTube บางเทื่ออันน่ะ F
แล้วเขาเอาเงินให้ปะ
เอฟ ซี เพิ่นนั่นน่ะจะถึกเลขนำบ่แหละ
บ่
เขาเอาเงินให้
<laughs> เออ
ก็บ่ทันได้เงินเทื่อ YouTube มาในปัจจุบันนี้มีแต่เอฟ
เอา คันแม่นไปเบิ่งหลายแล้วจังได้บ่
ซีเห็นว่า
แม่นแม่นไผไผเบิ่งหลายค่อยได้
โอ้ยบ่ได้บังหยังได้ล่ะ
มันขึ้นขึ้นกับ
<laughs>
เบิ่งเฮาแล้วก็เขาเบิ่ง
อืม
หวานแท้หวานนะ
โฆษณาเบิ่งหยังคือโทรทัศน์นี่นะ
หวานเป็นงัว
เขาเบิ่งให้เบิ่งโฆษณาให้มันก็ได้
โอเค ใหญ่สุดกกบุกมาถึงจะได้ฮอดเฮือน
แล้วอีติ้งมันไปอยู่จังได๋
น้ำแม่พุ่นน่ะบ่อยู่หินบูนพุ่นอยู่
เงินมันเราก็
ขมวน
บ่ได้อยู่นำบัวละ
ว่าว่าห้างกันล่ะ
เขาไม่จับเงินเงิน
ว่า
เขาโอนเนาะ
น่ะโอนเข้าบัญชีเนาะ
เขาย่านเนี่ยกันคือตะกี้ผ่านมาเนาะ
นั่นแหละเขาได้โอน
เขานำมานะ
อืมมีผู้นำแล้ว
อืม
อืมเขาเบเขาดีได้เดี๋ยวนี้นะ
มัน อืม
ดีให้ดีว่า
อืม
เขาพูด
บางเทื่อก็พวกเขา
ติดตามนะ
บ่หวังดีนะเออพวกที่ตามเรา
คือคนนั้นเขา
เออ
เขาอันนั้นมาเด้เขาซ่ามาเด้
อืม
ไข่
รู้จัก
หยุดรถทีนี้นะแล้วเขาเอาเอาเงินในนี้นะ
เออ โอ้เพิ่นบ่ให้จับเงินสดเลยเนาะเพิ่นโอนเข้าบัญชีเราเลยเนาะ
เขาเราไม่ได้เขาไม่ เขาบ่ให้ เขาโอนรถจะฝากยังก็ฝากอย่างสิเนี่ยเขาบ่ได้ยาก
เออๆ เออๆๆแม่นแหละ
อืม
แต่มันจะถึงเด้ก็ยังมาพอง่าย
โอ้ดีๆๆ <laughs> อยาก
อยากถึง
ก็สิ
ถึก
อีก
ถึงอีกแต่เนาะคันซื้ออยู่ตลอด
อยากถึกตลอดนะเออถึกอยู่ดอกผู้เฮงก็เฮงตลอดอยู่ดอก
ก็ซื้อตลอดอู้สัวสีอือสัวสีถึงเนาะร้อยอันพันอันก็ซื้อซื้อทำไมเนาะ
<laughs> โอ้เลขหก
หก
อืม
ตัวน่าสิไปซื้อ
ป้าหกตัว
ได้สองตัวก็ยังบ่ถึกแล้วได้ซื้อผ่านมานี่เด้
อันละเลขหยังก็อัน
บ่ง่ายบ่ง่ายจักหน่อยเลย
อันหวยดิจิตอลอย่างเพิ่นน่ะแฮ่งมีสิบคู่
ป้า
มีสิบคู่เออมีห้าคู่เนาะมีห้าคู่ก็สองสี่หกแปดสิบสิบตัวบัดนี้
เออ
คันถือคันได้เท่าใดก็ห้าร้อยล้าน
น้ำสัตว์
บ่แม่นอันอีกอันนึงหั้นนะ
ซื้อปลายบ่ตัวนั้นน่ะ
น้ำซัดหันมันยังมีแต่สี่คู่
สี่โต
นะ
น้ำสัตว์แห่งพันกีบก็ห้าร้อยล้านพุ่น
ร้านเลขอันนั้นหันมีห้าคู่ก็จังวะ
เออๆๆพันกีบ
เลขนั้นมีห้าป้องป้องละสองสี่หกแปด
เออ
โอ้ยผู้ใดบ่โชคแท้ๆนี่
สิบสิบตัวสินะ
บ่บ่
แล้ว
บ่ได้
บ่บ่บ่แต่สองโตก็ยังบ่ได้ละ
ได้ห้าร้อยล้านนะ
เออๆ
<laughs>
สองตัวยังบ่ได้
บ่เคยซื้อมาในหลายปีแล้วจักสิเบิดเท่าใดแล้วบ่ฮู้ตุขันก็ยอม
เออ
อืม
เอาซื่อๆบ่ปาก
<laughs>
บ่ปากตุขัน
แม่เพิ่นนี่ก็มักซื้อแต่หากซื้ออยู่สองตัวนะอันโดนๆบ่หลายเขาถึกสองตัวเขา
สองตัว
เออแต่ถืออันแต่อันถือเลขอันนั้นมา
นึง เออ
ส่วนหลายก็ถือแต่สองตัว
นี่ค่ะก็ถือสองเทื่อ สองตัวเทื่อละสองพันติบ่
อืม
มามื้อนั้นก็ได้ถึงสามตัว
ว่าตัวมึงซื่อๆเอาเฮง
มือวานนี่นะดึกเลขมาถึงสามตัว
บ่ถือจักเกีย
ว้านั่นแหละ
อืม
เฮงเฮงเฮงคักๆๆๆทุกคนเลย
บ่ถือจักเกีย
เนาะพ่อก็อยากถึกเด้
เรียกเป็นนานาคนละบ้านละเมืองละแขวงไปเลยไกล
มือไปเอาเงินแห้งเป็นตะปวดน้ำพันคนละแปดร้อยสองคน
โอ้
ป้าแปดร้อยสองคน
ถึงมือนานน่ะตายบริส่งตื้อฝ่ายเนาะ
อืมแปดร้อยสองคน
ป้า
ไปสี่ร้อยสองคน
อันผู้ถือสามตัวบ่ลูกสองตัวหันนอกนะหลายแท้
บ่แล้วผู้ผู้สี่ร้อยสองคน
โอ้โห ไปเอาอยู่ไสอยู่ศูนย์ใหญ่พุ่นวะ
ผู้แปดร้อยสองคน
ศูนย์ใหญ่แล้ว
อยู่นครหลวงอยู่ในเวียงเนาะ
อันอหย่างก็อันอหย่างก็
อืม
ป้ายมันนั่นนะอีอินซีใช่ไหม
ถ้าซื้อหกตัวนี่เป็นตาซื้อสองพันขึ้นไปเนาะก็ถือค่อยได้หลาย
โอ้จะอ่อน
เอาพันเดียว
คันสิซื้อนะมื้อนั้นถือเบิดทุกโต
โอ้
คันฮู้นะ
หกห้าสี่สามสองเนาะ
ไล่มานะถือเบิดสามสามห้านี่ถือเบิด
เออ
หากบ่ซื้อเด้
อืม
เลขห้าเลขหกตัวห้าตัวสี่ตัวสามตัวก็สิถือ
ก็บ่ฮู้มันสิถือเนาะไผสิไป มันไปสิไปมันสิคิว
เออ
อันใดลูก
แบบ
ฮะ
หกห้าสี่สามสองเนาะ
แบบตัวใด
แฟบหยัง
เนาะ
เอาแฟบตัว
เออ
สามตัวสองตัวถือตัวละสองพัน
ฮะ
เอาแฟบ
เออ
อืม
ตัวสี่ร้อยห้าสิบ
เออสามตัวสองตัวสี่เนาะ
แม่แม่
มัน
บ่ถึ
พ่อ
สี่
สี่ตัวห้าตัว
พ่อนี่ถึกห้าตัวนี่
สี่ตัวห้าตัวของบ่บ่ซื้อเด้
บ่ซื้อ
คันซื้อก็ถือ
เออ
อืม
ถึกอันซื้อแต่หกตัว
หกตัวกับสามตัวสองตัวถือ
อืม
แบบบ่ฮู้ห้าวซื้อไปแหละ
หาวซื้อไปเลยพอพอก็ลองหาวซื้อบางแนมือ <laughs> เดาเดาจะเอา
โอ้คันซุ่มนี่สาวปลายพันมันเด้อ
แต่ซุ่มไปก็ยังบ่ถึก
คันสามป้องก็เมื่อสามสิบปลายพันบัดนี้
เอาถุงเดียว
อืม
เพื่อเฮาสิมากหลายเลขโอ้มันเป็นแสน
ต้องใจ
โอ้บ่พอสามแสนไป
อันที่หนึ่งมันใจเนาะอันที่สองมันดวงทุ่มใจ
ซื้อกี่คนมานี่
แม่นดวง
ได้
แปด
นี่ใส่แฟบสี่ร้อยห้าสิบ
ตัวน้อยตัวนี้เท่าไหร่
โอ้สี่ร้อยห้าสิบเนาะ
ตัวนี้มันตัวนี้มันเป็นเก้าพันตัวนี้
นี่ใช้น้ำเอ็มร้อย
เอ้ยทุกคน
เอ็มร้อย
ร้อยห้าสิบ
ไปโอเค
ได้เวลาแล้วกับพี่โอเค
โอเคทุกคนน้องดีไปได้มาหาที่เพิ่นถือเลขสี่ร้อยล้านป้าขอมือนึงพอต้องถือขอโอเคทุกคนคลิปนี้น้อง
<laughs>
ถึกถึกเป็นร้อยล้านคนละนะ
ดีมกับพ่อแล้ว ในตู้ก็สิขอตัวลาไปก่อนก็ขอขอบคุณที่ทุกคนมาดูคลิปน้องดีมกับน้องด้าแล้วก็จบจบคลิปนี้ก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด
อืม
subscribe เพื่อเป็นกำลังใจน้องดีมกับน้องด้าคลิปต่อไป และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องน้องดีมน้องด้าสำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี สวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ
อืมเด้อทุกคนเด้อสมหน้าของอันน่ะผู้เพิ่นโชคดีเนาะเป็นอยู่บ้านนากุงเมืองไชยธานีนครหลวงเวียงจันทน์ทุกคนเลยเนาะที่ว่าเพิ่นโชคดีเนาะ
คลิปเลขสี่ร้อยล้าน
อ่าสี่ร้อยล้านอ่ะ
บาย
ผู้ใดอยากซื้ออยากโชคดีคือเพิ่นก็ซื้อเด้อทุกคนเด้อ
ซื้อดุ
อ่าคือไม่ตุ
มันซื้อซุมือทุกมือเด้อ
อ่า คือฝันแล้วได้เงินหลายว่าซั่นเนาะ
แล้วอัน
เงินหลายแล้ว
ฝันเห็นตัวงู
อ่าเห็นตัวงูพร้อมว่าซั่นเนี่ยเนาะเพิ่นเลยซื้อเลขงูลงท้ายนั่นเนาะอ่าห้าหกตัวเลขหกตัวเพิ่นก็ซับเอาเองเขียนเอาเองเพิ่นนั่นแหละเนาะทุกคนเนาะ
แบบบ่ได้ซับเลยเขียนได้วันเดียวเลยสองเลย
อ่า อ่า แล้วก็พอน้องดิมคิดว่าโอ้เพิ่นซุ่มอ่ะบ่คือแนวใดมาถามตัวจริงลมตัวจริงเพิ่นว่าเพิ่นฝันอ่ะเพิ่นฝันโชคมาเนาะทุกคนโชคโชคมามักซื้อได้ฮอดละแสนสองแสนสามแสนเพิ่นว่าแนวนั้นเนาะอ่ะมื้อนั้นละซื้อเบิดแต่เจ็ดสิบปลายพันละถึกเนาะทุกคนอ่า
จดเอาโห ชื่อ ป้าซื้อหน่อยๆเอาชื่อ
อ่า
คันฮู้สิซื้อตัวละสี่พันนะ
อ่า
เนาะ
ซื้อไปนะ
หลายเนาะ
เอออ่ะให้โชคดีนำกันทุกคนคือ